ได้อะไรมาคะดูสังเกตดูนะคะ เอฟ ซี วิ่งเลยค่ะ ความรักความผูกพันระหว่างพี่กับน้องนะคะโอ้ยจะเทจะเทเลยจะเทไอ้ แอปเปิลให้พี่เดือนนะคะงอนแล้วคุณพ่อไปแล้ว
ไปไหน
ไปไหนมาหาคุณพ่อ ผมไม่ชอบแอปเปิลครับพ่อลูกนี้มันเปรี้ยว ไปแล้ว โอ้ยมา ผมขอกล้วยได้ไหมผมขอกล้วยได้ไหมครับ นู่นนู่นผมขอกล้วยได้ไหมครับ ผมไม่กินแล้วค่ะแอปเปิลน่ะมันเปรี้ยว
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่ เอาน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หมูดาวเรางองแงนะคะ อี พี ที่สองมาเยี่ยมบ้านน้องมิ่งนะคะ
ไม่ยอมกลับบ้านเลย
ไม่ยอมกลับบ้านไปแล้วค่ะ
ไปไหนมาดิ
ไปไหนครับ มาหาทางเข้าไม่เจอนะคะนี่
มามาพ่อจะให้ดีไซน์มา
เออข้อขี้เหร่ไม่น่าอยู่ตาบอก
ได้อยู่ได
คุณตาบ้อกอยู่ได้ครับแต่ก่อนผมขี้เหร่กว่านี้ครับ แต่ก่อนคอกผมขี้เหร่กว่านี้
อันนี้ก็เลย
คุณพ่อถอยดูสิ
จะเป็นประมาณว่าอยู่ที่บ้านคนอื่นจะนิ่งนะดู
ใช่ ถ้าบ้านตัวเองจะนักเลงนะคะนี่ แต่ก่อนผมก็เล็กกว่านี้ครับคุณตาผมอยู่มาแล้วครับ ไปดมกลิ่นคุณตานะคะนี่ ดูนะคะสังเกตหาคุณตา ไปทักทายคุณตาว่าคุณตาทำอะไรนะคะนี่ให้ผมช่วยไหมครับ คุณตาครับให้น้องดาวช่วยไหม น้องดาวจะช่วยเก็บขยะไหมครับ
เดี๋ยว ปิดไว้นี่นะแม่
อ๋อปิดให้ปิดปล่อยให้อยู่กับคุณตาเลยเหรอ พอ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 
อยู่เฉยอ่ะ อย่าพี่ให้ผมช่วยน้อยหนูจะทำความสะอาดช่วย แอะแอะ
แอะแอะปะนะ แอะแอะนั่นหูเรื่องบ่แอะแอะนั่น
เดี๋ยวเราจะช่วยประหยัดพริกเลย ช่วยประหยัดพริกทำความสะอาดแอะไม่เอาครับ
ขี่น้องขี่น้องมันสิติดน้อง
ฮะ
คุณตากำลังมาทำความสะอาดบริเวณคอกช้างน้องมิ่งนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าคุณตาไป ปลูกหญ้านะคะ ไปใส่ปุ๋ยหญ้าที่แกปลูกไว้นะคะ
แม่พอจะนิ่งแม่
ไม่ได้ไม่ได้น้องดาวเล่นไม่ได้นะคะ
ไม่มันแม่พ่อลองดูลองดูเอา เอา
เดี๋ยวบอลน้องจะแตกเล่นไม่ได้นะคะ เฮ้ยนะเห็นไหมจะไปเหยียบของน้องมันไม่นิ่มเหมือนของหนูนะลูก
เฮ้ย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  ดาวเจ็บเอาเจ็บไม่เอา
มันไม่นิ่มเหมือนของหนูนะครับ
เจ็บเอาเจ็บเอาลองเตะดู เอาเจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเตะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปัง <laughs>
โอ้ เจ็บ โชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์แม่แม่ เอฟ ซี หน่อยมาเอามานี่มานี่
เอาเตะเตะ
ต่อหน้ากล้องเลย เอา ดาวเฮ้ย
หนึ่งสองสามสามสาม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สองสาม
เฮ้ย โอ
โอ้โห
้
รู้ไหมครับว่ามันลูกเล็กผมเตะไม่ถนัดครับ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกไปเจ็บมาเจ็บมาเจ็บเจ็บมาเจ็บเออเจ็บมาเจ็บเออเอาจับภาพดีไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดาวเฮ้ย เฮ้ย ดาวเฮ้ยแม่แม่เฮ้ย เฮ้ยเออ
โหดูตัวผมหน่อยครับเอาลูกบอลลูกเล็กมาให้ผมอ่ะ
อ่าพ่อให้นอนนอนเล่นลูกมา ขอเล่นของเทรนนิ่งก่อนอ่ะ
วันนี้น้องดาวมาครองตำแหน่งบ้านน้องมิ่งนะคะวันนี้เฮ้ยเฮ้ยข้อคุณตาพังคุณตาตีนะ
พอดีเสียมิ่งเขานู่นไปอยู่เฮ้ย
เฮ้ยนั่นว่าแล้วว่าแล้ว
เฮ้ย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 
ทำไมโอ้บอกคุณตาว่าตรงนี้มันมันหักแล้วมันพังแล้วคุณตาเปลี่ยนใหม่ <laughs> คุณตาพลิกเปลี่ยนใหม่ได้แล้วครับมันหักแล้วครับ
ไม่เล่นไม่เล่นมันไม่ได้พัง
<laughs>
เออ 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 ง่ายดีว่ะแม่
อืม มีดินทรายไง
เออง่ายดี
เราก็ขังคอกไว้เลยไม่ต้องให้ออกมา ก็อยู่ในกองทรายน้องมิ่ง
เฮ้ ย
หนูคอกน้องมิ่งจะพังลูกไม่ใช่คอกหนูนะนี่
ไม่เอาไม่เอา มา กลับบ้านดีกว่าแม่เรากลับบ้านแล้วกลับบ้านดีกว่ามา
อืมไม่ใช่เหล็กนะคุณตาบอก
มา มาลงมา ไปไปไป บ้านมา
เดี๋ยวเอาน้อง คุณตาคุณตาฝากอังเปาไว้กับ ลูกสาวแล้วนะคะ คุณเองานวันเกิดของคุณโมนะคะส่งอังเปามาให้น้องมิ่งค่ะ เย่เย่เย่วิ่งเลยไหน อ้าวไม่ไปกับคุณพ่อเลยนะคะงอนค่ะอยู่กับพี่เดือนดีกว่า โอ้ยจะไปหมดท้องพี่ ดูค่ะ ไม่ยอมโตสักทีนะคะหมูดาวเรา เอารอดไม่ได้ไปแล้วค่ะงอนเกิดอาการงอนนะคะ ไปแล้วค่ะงอนค่ะ งอนคุณพ่อนะคะ พอคุณพ่อไม่ง้อก็ไปแล้วค่ะไปเองเลยค่ะไปหาคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อไม่ง้อหนู ได้อะไรมาคะดูสังเกตดูนะคะ เอฟ ซี วิ่งเลยค่ะ ความรักความผูกพันระหว่างพี่กับน้องนะคะโอ้ยจะเทจะเทเลยจะเทไอ้ แอปเปิลให้พี่เดือนนะคะ ก็สัญชาตญาณของช้างนะคะเนี่ยค่ะก็ต้องใส่ดินแบบนี้นะคะเขาไม่ใช่คนนะคะที่จะไปแบบเอาของมาลองให้ได้ทุกทุกสถานการณ์นะคะ
ไม่เขาจะใส่ทางนี้เขารู้เวลาเขาล้วงนี้
ใช่เราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะ
ล้วงยาก
ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รักและห่วงใยในครอบครัวดาวเคียงเดือนนะคะไปแล้วค่ะงอนแล้วคุณพ่อ ไปแล้ว
ไปไหน
ไปไหนมาหาคุณพ่อ ผมไม่ชอบแอปเปิลครับพ่อลูกนี้มันเปรี้ยว ไปแล้ว โอ้ยมา ผมขอกล้วยได้ไหมผมขอกล้วยได้ไหมครับ นู่นนู่นผมขอกล้วยได้ไหมครับ ผมไม่กินแล้วค่ะแอปเปิลน่ะมันเปรี้ยว มาแอบขโมย หากล้วยสุกนี่เอง พี่เดือนครับขอเสียงด้วยลูก กินแอปเปิลไม่มีเสียงค่ะ เพราะว่ายังเขียวอยู่ป้าไปให้แม่แป้งด้วยมาโอ๊ย ไปแย่งแย่งพี่เฉยเลยอ้วน ให้พี่เขาหนูนะไปเอากับพ่อ หนูไม่ต้องไปแย่งคุณแม่นะครับ ของหนูอยู่กับคุณพ่อลูก
ทำไงลูกชายคนเก่งเขาทำไงกัน ลูกชายคนเก่งเขาทำไงกันลูก
เขาทำไงลูก
เขาทำไงกว่าจะได้กิน
คนเก่งเขาทำไงลูก
ไป ทำไง
โห
ข้างนี้ข้างนี้
เอาเป่าตาให้คุณพ่อก่อน ให้คุณพ่อหายเร็วๆก่อน ไหน ไหนเป่าตาให้คุณพ่อก่อนคุณพ่อคุณพ่อ
เอาตรงนี้
คุณพ่อปวดตา เอาเป่าเป่า เป่าก่อนเร็ว ไหน โอ้โห
อ่ะคนเก่งนะรางวัลคนเก่ง เอาต้องต้องต้องมีรางวัลลูกเอาเต้น
ไปกินน้ำไป
เอาเต้นเต้นเต้น เอฟ ซี อยากเห็นหลายคนเต้นเต้นเต้น นี่หยัง
เขาบอกให้เต้นเขาไม่ได้บอกให้ยกล้อหนู
เฮ้ย
ฟังให้ดีๆสิลูก
มา
ฟังให้ด
เอาอย่างนี้ให้เต้นตรงที่ตรงนั้นดีกว่ามั้ง
ี
มันจะได้เกิดการเคยชินอยู่ที่ข้อเวลา เอฟ ซี มามันจะ
ๆ ไม่อยากจะเต้นนะ เพราะว่ารู้ยังไงก็ เอฟ ซี ให้กินไง
ยังไงก็ได้
อืม ยังไงก็ได้แล้วก็ไม่อยากทำ
อ่ะ
เพราะว่านี่เนี่ยมันถิ่นของผมผมยังไงก็ได้
เต้นเฮ้ย มามาเลยมาไม่เอาไม่เอามา
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะคะ ไปดูใกล้ๆ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเอาสวยๆเลยสวยๆเอาบนบนเอาโยกด้วยเฮ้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 ยต้องขอโทษด้วยนะครับที่ใช้เสียงนะครับเพราะว่าช้างมันต้องสะกิดแล้วก็ใช้เสียงด้วยเอาเอาเต้นเต้นเต้นเอาเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเวลา เอฟ ซี มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วใส่หัวด้วยเฮ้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 ยอ้าวเอาวันคนจริงมาเนี่ย มามาข้างหลังใกล้ๆมาเออมา
ไหนโยกหน่อยครับ
อาโยกหน่อยเร็วอาโยกโยกโยกอาโยกโยกโยกอาเต้นสวยขาด้วยซ้ายขาขาขาไปไหนขาเฮ้ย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 อาเต้นเต้นเต้นอาแต่มันเหมือนมีอารมณ์หน่อยว่ะบน
อ่ะเต้นเต้นเต้นขาด้วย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  โอ้โว้โว้
บนเอาสวยบนสูง นี่นะบนเออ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 เฮ้ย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 เอาเราเต้นเอา
วันนี้เป็นวันหยุดเหมือนกันนะคะ แต่หมูดาวอู้งานนะคะ ไม่ไปทำงานนะคะวันนี้คุณพ่อไม่สบายนะคะ
อ่ะนอนลง เอานอนลงนอนลงนอนลง
ส่วน น้องดาวก็อากาศร้อนค่ะ สงสารน้องเขาก็เลยไม่ไปกันนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ
เอาเอา จับภาพดี จะได้งัดต้องงัดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอามาดิเอาดีๆลูก
หันมาหากล้องคุณแม่สิคะ คุณแม่เดินบ่อยเดี๋ยว เอฟซี
อ่ะ
เวียนหน้าครับ
มามาเนี่ยอ่ะ
เพราะว่าไม้กันสั่นคุณแม่ชำรุดนะคะอ่ะนั่งลงนั่งลงครับ
มา เอาลงลงเอาลง ไป
หันหน้ามาหากล้องคุณแม่นี่ลูกนั่งลง
ไปเอาลง เออ
โอเค
อ่าโอเคไหม
เอามางัดทั้งงัดให้
เอา
เอฟ ซี ดูหน่อย
มาเฮ้ยมาเดี๋ยว
เอฟ ซีอยากเห็นอ่ะอ่ะฉลองวันเกิดหน่อยครับ เอาใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาแล้ว
ไม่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 เป็นทหารครับ
ให้เป็น
ไม่เป็นทหาร
เฮ้ยเฮ้ยงงแงแล้วแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไป ไปไหนไปไหนงงแงแม่
อ้าวหายแล้วครับ ลูกชาย เอฟ ซี หายครับ ลูกชาย เอฟ ซี หาย งอแงอ้าวมาแล้วค่ะ คุณพ่อไปหลอกล่อมานะคะ งอแง
อ่าไม่ยอมทำให้เอาตาทำก่อนเวลาเอฟ
อ่านั่งลงก่อนเดี๋ยวค่อยไปครับเดี๋ยวค่อยไปหาพี่เดือนอ่านั่งลงก่อน
ซีมาขายหน้าเขาลูก นะ เอานะลูก อ่ะนอนลงนอนลงเออ
นั่งนั่งโพสท่าแล้วก็เต้นงัดทางงัดก่อน
นั่งนั่ง อ่ะบนขึ้นมาเออ
เอา งัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด
เฮ้ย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  เอ
งัดเทิงงัดเทิงงัดเอาใหม่เอาใหม่ดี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 คุณพ่อเอานานๆหน่อย
อ อะไรแม่เคยร้องเพลงอะไรนะ
ไม่เพลงนั้น เอฟ ซี ฟังจนเบื่อแล้วเอางัดก่อน
เอาเอาเอา เอามาลูกเฮ้ย
แอลลันปัด เอฟ ซี ได้ยินบ่อยแล้วเอางัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดชะงงะเทิงงะเทิงงะเอองัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
งัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด
อ่ะถอย
โอ้โห
อ่ะดีๆลูกเอานั่งนั่งดีๆนั่งดีๆเอาเอา
งัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด
เฮ้ย
งัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยว เอาไปลุกลุกขึ้น อ่าเอา สวัสดีครับเสียงด้วย
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าเราทรมานช้างนะครับคือฝึกให้ช้างเรียนรู้ให้เกิดความเคยชิน
เราฝึกให้เขาเรียนรู้
อ่า
ฝึกให้เขาเรียนรู้ด้วยของกินนะคะไม่ใช่การบังคับเขานะคะ
ใช่ ร้อย
คือว่าถ้าเขาทำได้เขาเก่งเราก็ให้ของเขากินคือ
มันเหมือนกับลูกเราถ้าเราฝึกให้ลูกเราเวลาผู้ใหญ่เอาของให้กินแล้วก็หวัดดีครับเหมือนกับประมาณนั้นนะครับ
เป็นการตอบแทนแลกแลกเปลี่ยนกันนะคะ
เป็นการตอบแทนเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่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 
อ่ะงัดงัดทึงงัดทึงงัดทึงงัดเจอทิ้งเจอทิ้งเจอทิ้งเจอ
เฮ้ย เฮ้ย
เจอทิ้งเจอทิ้งเจอทิ้งเจอโอ้โห
อ่ะให้เรามาแล้วเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหหนูจะเต้นหรือหนูจะนอนลูก
เวลาเข้าโรงเรียนก็ประมาณนี้แหละแม่
โอ้โหสุดยอดความฉลาด เอฟ ซี หลายๆท่านก็ได้มาเห็นความน่ารักความสดใสของหมูดาวเลยนะคะตัวจริงเสียงจริงแล้วนะคะท่านใดยังไม่เคยมานะคะเชิญชวนนะคะก่อนที่หมูดาวจะโตก่อนนะคะ
ผมว่าผมเจอหลายท่านนะครับเจอเอาของฝาก หมูดาวฝากของไปให้รู้ไหมอะไร ทราย
อ๋อท่านใด เอฟ ซี ท่านใดเอาทรายน้องดาวไปเยอะนะคะได้เยอะกว่าเพื่อนกรุณาส่งคืนน้องดาวด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ทรายน้องดาวเริ่มจะเหลือน้อยแล้วนะคะต้องส่งคืนด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับก่อนลูกครับสวยลูกครับสวย ครับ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 
ก็ขอบคุณ เอฟซีทุกท่านนะคะที่แวะมาเยี่ยมเยือนหมูดาวและก็มีของผลไม้เล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมาฝากหมูดาวก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะน้องดาวนะคะแม่แป้งพี่เดือนก็ได้กินด้วย หรือว่าพ่อแม่ควานก็ได้กินอิ่มด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็จะเห็นนะครับที่ว่าหนูดาววิ่งไปหาแม่แต่ว่ากลับมาคืนกินของกิน
เพื่อของกินค่ะหมูดาวทำได้
แต่ว่าผมยังไม่ให้ไปชิดใกล้เหมือนเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ไม่ก็เหมือนอยู่กับแม่แต่ก่อนนะเขาเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่นะเขาวิ่งไปเล่นกับพ่อก็ประมาณนี้เนาะ
สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดซับสไครบ์
ครับผม ครับ
กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือน
ครับ ครับ ด้วยเลย
Family ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ
เอาบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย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 บุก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 เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ